BGFC News ยังเกาะติดความเคลื่อนไหวของทีม The Rabbit บางกอกกลาส FC ในการเก็บตัวช่วงปรีซีซั่น 2014 กันอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2557 ทัพนักเตะของทีมบางกอกกลาส FC ได้ลงฝึกซ้อมกันที่สนามอบจ.ขอนแก่น เพื่อเตรียมลงอุ่นเครื่องพบกับทีมขอนแก่น FC ในวันพรุ่งนี้ในเวลา 18 นาฬิกา โดยการฝึกซ้อมในวันนี้โค้ชแต๊กอรรถพล ปุษปาคมเน้นให้ลูกทีมซ้อมแท็กติกในจังหวะเข้าทำประตูในพื้นที่สุดท้าย ใช้เวลาในการฝึกซ้อมทั้งสิ้นราว 2 ชั่วโมงจึงเสร็จสิ้น โดยภายหลังจากการฝึกซ้อมรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยได้เปิดเผยถึงเกมอุ่นเครื่องในวันพรุ่งนี้ว่า เกมในวันพรุ่งนี้ที่จะพบกับขอนแก่น FC นั้นจะเป็นเกมที่สนุก ซึ่งรีซอร์และเพื่อนร่วมทีมหวังจะเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล 2014 นอกจากนี้กองหน้ากัปตันทีมบางกอกกลาส FC ยังเปิดเผยต่อไปว่า การลงเล่นในตำแหน่งผู้เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายหรือขวานั้นไม่เป็นปัญหาสำหรับเขา ซึ่งกองหน้ารายนี้ก็หวังว่าจะทำประตูให้ได้อย่างน้อยทั้งสิ้น 15 ประตูในฤดูกาลหน้าให้ได้อีกด้วย
เกมวันพรุ่งนี้ก็ ความพร้อมก็ 100% ครับ จริงๆเราก็ตอนนี้ก็เหมือนกับอยู่ในช่วงเตรียมทีมเรื่องของรูปแบบเกมการเล่นแล้วก็วิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็เราก็มองว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นสำคัญสำหรับเรามากกว่า ส่วนเรื่องของแพ้ชนะนั้นอาจจะ ไม่ได้ถึงกับว่า 100% นัก แต่ว่า ก็ทุกเกมที่ลงกันในทำการแข่งขันก็อยากชนะอยู่แล้ว ก็อยากจะเล่นให้เต็มที่นะครับแล้วก็ดูว่าทีมเราเนี่ยพร้อมในที่จะลงเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกหรือยังนะครับก็พรุ่งนี้ก็คิดว่าเป็นเกมที่น่าจะสนุกแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่ดีสำหรับพวกเราด้วยแล้วก็คิดว่าจะพยายามสร้างสรรค์เกมดีๆให้กับบางกอกกล๊าสให้ชนะให้ได้ครับ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับเพราะว่าคือมันก็เป็นตำแหน่งที่เราเคยเล่นมาอยู่แล้วด้วยตั้งแต่แรกแล้วก็ตั้งแต่ พูดง่ายๆก็อยู่กับพี่แต๊กมาช่วงหนึ่งก่อนนั้นที่อยู่ที่ สโมสรเก่าอ่ะก็เล่นด้านริมเส้นฝั่งขวาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาครับเคยเล่นอยู่แล้วแล้วก็เป็นหน้าที่มันก็คล้ายๆกันแหละอยู่ที่ความเข้าใจนิดหน่อยว่าเราจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาครับเล่นได้เหมือนกันหมดก็มองไว้ว่าปีที่แล้วทำได้ไป7ประตูทั้งหมดนะฮะรวมใน FA คัพด้วยในลีก5ประตูก็ปีนี้อยากให้ได้สัก15นะครับก็ตั้งเป้าไว้ก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสทำให้ได้แล้วก็ ข้อผิดพลาดแล้วก็บทเรียนต่างๆจากฤดูกาลที่แล้วจะแก้ไขในปีนี้ให้ดีขึ้นครับแล้วก็น่าจะมีบทบาทกับทีมมากขึ้นด้วยครับผม